วัสดีครับ อยู่กับผม EXO C Game นะครับ ตอนนี้ก็รีแรงแล้วนะครับ ซีซั่นที่ 38 แล้วนะครับทุกคน อ๋อ นะครับทุกคน GM ก็ส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นดันแรง EP ที่ 1 ใหม่นะครับทุกคน เพราะว่าเริ่มใหม่เลยนะครับทุกคน เออ EP ที่ 1 ใหม่นะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ถัดไปเลย อะไรของมันวะเนี่ย กูจะเล่นแล้ว อันนี้ก็คือ เพื่อนผมนะครับ ที่ผมเล่นทุกวันนะครับทุกคน หน่วยจู่โจม ก็กูบุกไงไอ้สัตว์ เอ้ยทุกคน อีลิกผม ปุ๊บ แพลทินัม 3 ทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกัน โอเค ปืนชาร์จมีไหม มี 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 MP เลยกูด ปืนมาเก็ตอะ ไม่มันแหลกวะ ดู มีตัวปะเนี่ย ผมมีเหรียญแค่ 300 เอง โดนลาดไปดิโง่ คนดูไม่มีเหรียญ เอ้ย เหรียญครบแล้ว จุบได้ไหม มันมา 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 ตาย ถอย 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 กูบอกแค่นั้น มันมา มันดู ชุบเพื่อนมันอะ ถอย กูบอกถอย เอา ถอยเลย ไม่รอดแน่กูเนี่ย คุณดู ชิบหายแล้ว ถอยเลย ถอยเลย เก็บของนั้นถอยเลย ใช้ลูกซองแน่เลยทุกคน นี่ไง โอ้ย นั่นไง กูบอกแล้วไอสัตว์นี่เอ้ย แม่เจ้าจอด แม่เจ้าจอด มันใช้ลูกซอง ถอยเลย ถอยเลย ถอยเลยปัง โอ้ โอ้ยเลยเช็ด ไม่ไหววะคนดู ลูกซองคือแบบ ผมไม่ไหวเลยนะ นั่นไงมันออกมาแล้วนะ โอ้ยแม่ง ไอ้มันไส้วะ มันไส้มันวะ รอชุบด้วยนะ ถ้ากูตายอะ ไง โอ้ย ไม่ ไอ้แม่งหัวไม่แตก ไอ้แม่ย้อย อี โทษทีนะครับคนดู โอ้โห ยิงหัวเลยไม่แตกไอ้เหี้ย เจ็บหนักแล้วนั่นน่ะ โอ้ยคนดู ตายต้นเกมทุกคน ตายต้นเกม เฮ้ย มีตัว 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 ตัวยิง ไอ้หยา มีตัว ข้างบนน่ะ มีตัว ได้ยินเสียง ขับรถถอย ขับรถถอย ขับรถหนีเลย ขับรถหนีเลย โอ้ เอาใหม่คนดู บอกแล้วให้ขับรถหนี กดเลยกดเลยกดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกม ตอนนี้ผมขออย่างเดียวปืนชาร์จนะครับทุกคนเมื่อกี้แบบผมลงแล้วไม่มีปืนชาร์จเลยนะครับโอ้โห ลูกซองอย่างนี้ ขอจู่โจมเลยแล้วกันนะ ได้ลูกซองอย่างนี้ก็ขอบุกเลยแล้วกันนะ โอเคคนดูเมื่อกี้ผมเพิ่งลงคลิปเมื่อกี้เองแล้วก็แรงก็รีแล้วนะครับทุกคน ทำสดๆเลยนะตอนนี้ทุกคน <coughs> แต่ว่าคลิปนี้จะตัดต่อนิดนึงนะครับทุกคน ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับทุกคน หน้าผมมีป้าวะเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขายิงกันอยู่ ไอเราก็กลัวซะด้วยสิทีนี้ก็เกาะสองหมวกไม่มี ก็ไม่ค่อยไหวนะโอ้โหมีระเบิดใหม่ด้วยระเบิดมังกรอะเราเล่นใน CVC ต้องผมข้างผมตู้คอนเทนเนอร์หน้าผมหน้าผมเลยตู้คอนเทนเนอร์ผู้หญิงตัวเดียว ดาว เฮียแม่ง เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา เพื่อนมันมาสวยครับ ระวังระวังระวัง ระวังไหวไหม ไหวไหมสวยแตกสวย หวานเจี๊ยบ ลูกซองมีนะลูกซองมีนะ แต่ว่ากระสุนไม่มี เอาไหมกระสุนมีอยู่
Resources here.
อ่ะ
Resources here.
เอาแม่งอีเหี้ยเดี๋ยวแม่งกูกดเอาเอง นั่นกระสุน
Resources here.
โอ้ทุกคนดีนะ ตรงนี้ไม่ตายต้นเกมแล้วคนดู
Thanks.
เมื่อกี้คือแบบ ต้นเกมเลยแหละ เดี๋ยวเมื่อกี้ถ้าผมลงเลยเมื่อกี้คลิปมันสั้นเกินไปไง ลาเลยไหม ตอนนี้ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด ไม่มีไม่มีไม่มี ไงนั่นไงข้างๆเราไปไหมไปตุยไปตุย อย่าช้านะตุย ฝั่งนี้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  ก้อนหินอะ ยิงได้ หน้าผมเลยหน้าผมเลยตุยเลย สวยดาวดาวดาวซ้ำเลยซ้ำเลย
Double kill.
ข้างใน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  ข้างในเลยตรงนี้เลย ไม่ใช่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย มันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนน่าจะ นั่นไงมีตีน นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาใจ ดาวดาวดาว สวยครับ
Triple kill.
มีระเบิดใหม่ด้วยเรามีแล้ว ลูกซองขอได้ไหมโอเคมีอยู่นะลูกซองเวลหนึ่งอะ
Resources here. Thanks.
ระเบิดใหม่เอาเลยระเบิดใหม่
Resources here.
ระเบิดใหม่แป๊บนึงไอ้อย่าเพิ่งเอานะระเบิดใหม่ขอลอง เป็นยังไงวะ อ๋อมันเป็นแบบนี้เหมือน CVC เลย มีตัว มีตัว เอ้ย ระวัง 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 ไอ้วัว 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 สวย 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 สวยเลย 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 ระวัง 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 โอ้โห แม่งเม็ด เอ้ย ไม่ใช่เม็ดเจ็ดดิ โทก้อน ไอสัตว์เอ้ย ผิดชื่อ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวไปก่อนนะครับ EP นี้ เดี๋ยวเจอกัน EP 2 นะครับทุกคน อันนี้ก็สองเกมเลยนะครับทุกคน ก็คือบวกอยู่นะ ตาแรกคือบวก บวกไหมทุกคน แป๊บหนึ่งดูนะ แป๊บหนึ่งดูก่อน บวก 12 นะครับ ตาแรกนะครับทุกคน โอเค ได้อยู่ โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย